ตัวนี้ชื่อลายเสือเป็นแมวจร กว่าจะหาวิธีจับได้ เมียลายเสือก็ท้องใกล้คลอดแล้ว จับได้เมื่อวานตอนเย็นค่ะ
หลับดีไหม ไม่เสียนอนหลับดีไหม หิวไหม
นี่ก็กำลังจะพาไปสถานพยาบาลสัตว์ในเมือง โคราชนะคะ
เก่งจังเก่งจัง
ถ่ายรูปก่อน
อ่าด้วยก่อน ได้แล้ว แล้วเป็นยังไง
อันนี้ก็คงจะงงหลังฉีดยานะคะ
นอนหลับแล้ว
หลับแล้ว
อืม โอ้แมวจรมาอยู่ด้วย
ตอนนี้คุณหมอก็ออกจากห้องผ่าตัดเรียบร้อยทำหมันเสร็จแล้วนะคะ
ตัวผู้ค่ะ ทำหมันเสร็จแล้ว หมอเข็นความเร็วจังเลย
หลับสลบสลายไปเลย เสร็จแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว สถานพยาบาลสัตว์ปริญญาที่เดิมนะคะ บริการดีมากไวมาก ตอนนี้เราก็พาลายเสือกลับบ้านแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ